ครับสวัสดีครับ อยู่กับช่องทับมาออนทัวร์ ออนไลน์นะครับ สำหรับวันนี้นะพามาชมบรรยากาศของ บั้งไฟพญานาคนะครับ ที่อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายนะครับ เห็นนะบรรยากาศ ตอนนี้ ก็จะค่อนข้างจะมืดแล้วนะครับ ครับผมเดินมาด้านบนนะครับ ผมพักอยู่ด้านล่างนี้นะครับ คนเยอะนะครับ ดูนะ มองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวไป เดินชมบรรยากาศกันดีกว่านะครับ บรรยากาศที่ บริเวณ ใกล้ๆกับวัดไทยนะครับ วันนี้คนเยอะทีเดียวนะครับคนที่มารอชม บั้งไฟพญานาคกันนะครับ คนคึกคักมากเลยนะครับ ก็บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่เขา รอชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคกันนะครับ นี่นะอยู่ด้านล่างด้วยนะครับ แต่ ตอนนี้มืดแล้วนะครับมองไม่เห็นแล้วนะฮะ เป็นปีนี้เป็นปีแรกของผมเลยนะครับที่ จะมาชมบั้งไฟพญานาคนะครับ ซึ่ง ก็ในจุดนี้นะเป็นจุดที่ นักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวกันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งจะมีปรากฏการณ์ บั้งไฟพญานาคทุกปีนะครับ นี่เป็นบรรยากาศภายในงานนะครับผมพามา ชมบรรยากาศภายในงานนะครับ ในจุดที่ผมกำลังจะเดินไปนี่นะครับ จะไป ที่ ส่วนของลานพญานาคนะครับ ในจุดในบริเวณตรงนี้นะครับจะเป็นที่คับแคบนะครับ
เนี่ยเป็นพวกยางพาราอย่างหนา พวกยางพาราอย่างหนาถ้าไม่เข็มนี่ไม่แตก มันเสร็จแล้ว
ชมบรรยากาศของฝูงคนนะครับที่
ขายดีไหมตัวเอง
มาชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคในวันนี้นะครับ จุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดศูนย์รวมของ ผู้ที่อยากจะมาชม ปรากฏการณ์ครั้งนี้นะครับ ตอนนี้เพิ่งหกโมงครึ่งเองนะครับ คนแน่นแบบไม่มีที่เดินแล้วนะครับแทบจะไม่มีที่เดินนะฮะ เนี่ยนะ ที่ส่วนไหนที่อยู่ใกล้ๆกับ แม่น้ำนะครับก็จะจับจองกันเต็มหมดแล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนขององค์พญานาคนะครับ เมื่อช่วงประมาณสักหกโมงนะก็จะมี การรำบวงสรวงไปนะครับ แล้วก็จะมี นี่นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นองค์ของพญานาคนะครับ ค่อนข้างจะสวยงามมากๆเลยนะครับ ผมขอเดินมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะดูได้เต็มที่นะครับ นี่นะครับ องค์พญานาคนะครับสวยมากเลยนะครับ ในส่วนตรงนี้คนเยอะมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของหน้าวัดไทยนะครับ คนค่อนข้างจะติดเลยนะครับ ผมพยายามจะฝ่าฝูงชนไป ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ในจุดนี้เยอะนะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับจะเป็นฝั่งที่ติดแม่น้ำนะครับ แล้วก็ฝั่งขวามือผมนะครับจะเป็นฝั่งที่เขาจำหน่ายอาหารนะครับ เนี่ยนะ
มาเกณฑ์มา
ในฝั่งตรงนี้จะเป็นฝั่งของวัดไทยนะครับ นะฮะตรงนี้เป็นวัดไทยนะครับ ตรงนี้พญานาคสวยเลยนะครับ ซึ่งประดับด้วย แสงไฟนะครับ แต่ในจุดตรงนี้
เชิญนะคะเชิญค่ะ
คนเยอะนะครับ
ค่ะขึ้นอีกค่ะ
นี่นะครับคนเยอะทีเดียวนะครับ
ไอ้สิบเมื่อย เรียนเชิญนะคะ คุณยายสวยไหมคะลูก สวยไหมคะ สวยไหม โอเค อันนี้ภาพรายการ
ลบก็ได้ลบทีนั้นแกลบเลยไม่เป็นไรแม่ ลบไปลบไปม้วนตรงนั้น เออลบไปม้วนไปนั้นอย่าลบเลยนะลบ
คงไม่ไหวนะครับ คนเยอะจัดนะครับ นี่นะ คงจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศของ บั้งไฟดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้เจอสักกี่ลูกนะครับ
ต้องเอาไฟแบบนี้